ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ คำพยากรณ์ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ผลจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในทะเลญี่ปุ่นขนาด เก้า ริกเตอร์ ไม่เพียงต่อเนื่องด้วยคลื่นยักษ์สึนามิที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลจนถล่มเมืองไปหลายแห่ง อีกทั้งก่อให้เกิดการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ มิหนำซ้ำมันยังทำให้เกิดปรากฏการณ์ช็อกโลกอีกสองประการตามมาอย่างน่าระทึกใจยิ่ง นั่นคือแผ่นดินเกิดการขยับเคลื่อนจากตำแหน่งเดิมประมาณ สองจุดสี่ เมตรและแกนโลกเอียงเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบ เซนติเมตร นักธรณีวิทยาผู้มีชื่อเสียงก้องโลกของสหรัฐกับสถาบันธรณีวิทยาของอิตาลีระบุตรงกันว่า เหตุจากแผ่นดินไหวครั้งประวัติศาสตร์ที่ญี่ปุ่น ทำให้แผ่นดินบางส่วนของเกาะฮอนซู หนึ่งในสี่เกาะใหญ่ของญี่ปุ่นเคลื่อนตัวออกไปจากแนวเดิมประมาณ สองจุดสี่ เมตรราวๆ แปด ฟุต ทั้งนี้ มีสาเหตุมาจากการเคลื่อนที่ของรอยเลื่อน ย้อนมุมต่ำตามแนวเขตเปลือกโลกแปซิฟิกและอเมริกาเหนือ ส่งผลให้แกนโลกเอียงออกจากตำแหน่งเดิมอีกประมาณ สิบ เซนติเมตรราวๆ สี่ นิ้ว ซึ่งเท่ากับซ้ำเติมความบอบช้ำให้โลก เพราะเมื่อคราวที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บริเวณเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียคราวนั้น ทำให้แกนโลกเอียงไปแล้ว สองจุดเจ็ดหก นิ้ว จนทำให้เกาะเล็กๆบางเกาะของหมู่เกาะสุมาตราเคลื่อนจากจุดเดิมไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ ยี่สิบ เมตร และส่วนปลายสุดของเกาะสุมาตรา เคลื่อนที่จากจุดเดิมประมาณ สามสิบหก เมตร ก่อนหน้านี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แผ่นดินไหวใหญ่ที่ชิลี คราวนั้น นักวิทยาศาสตร์องค์การนาซาก็ออกมาระบุว่า ทำให้แกนโลกเอียงไปจากจุดเดิมเกือบ แปด เซนติเมตร รวมๆการเคลื่อนที่และการเอียงจากทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหว เป็นสิ่งที่ชนชาวโลกวิตกกังวลกันไปทั่ว เพราะแกนโลกปกติจะเที่ยงตรงดุจขุนเขาที่ไม่รู้จักสถานไหวกับลมพายุ อีกทั้งเป็นแกนหลักที่ทำให้ระบบต่างๆในความเป็นโลกดำรงอยู่ในสภาวะปกติ เมื่อความเที่ยงตรงถูกทำลายไปจากแผ่นดินไหวในรอบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา รวมแล้วเกินหนึ่งร้อยครั้ง อะไรจะเกิดขึ้นกับโลกบ้าง ควรที่ประชาคมโลกจะแตกตื่นหรือเปล่า จากการสอบถามนักธรณีวิทยาของญี่ปุ่น ทำให้ทราบว่าการเคลื่อนที่จนผิดตำแหน่งเดิมของเกาะฮอนซูอันเป็นเกาะใหญ่มีพลเมืองหนาแน่น เป็นผลมาจากรอยเลื่อนของเปลือกโลกกระทบเสียดสีกันช้านานจึงปลดปล่อยแรงเครียดออกมาในรูปแบบพลังงานคลื่นแผ่นดินไหว แต่จากการปลดปล่อยพลังงานมากกว่าหนึ่งแนว จึงส่งผลให้แผ่นดินไหวรุนแรงมากรวมทั้งทำให้เกิด aftershock ติดตามมาอีกนับสิบครั้ง จากภัยธรรมชาติที่ชาวโลกอกสั่นขวัญแขวน เนื่องจากรู้สึกกังวลต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน วันดีคืนดีมีคนกลุ่มหนึ่งนำภัยธรรมชาติไปอ้างอิงว่าเป็นสัญญาณของหายนะ ซึ่งเนื้อความในคัมภีร์ทางศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์ระบุไว้ว่า อีกไม่ช้ามวลหมู่มนุษยชาติจะถึงการสิ้นอวสาน เนื่องจากวันสิ้นโลกได้มาถึงแล้ว เราจะมาวิเคราะห์กันดูสักหน่อยว่าศาสนาหลักๆของโลกมีอะไรที่เป็นสัญญาณเตือนภัยแก่ศาสนิกชนของเขาและจริงหรือที่ว่าในเร็ววันนี้วันสิ้นโลกกำลังรอคอยเราอยู่ ศาสนาพราหมณ์เป็นลัทธิความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ จนไม่มีผู้ใดบอกได้ว่าอุบัติขึ้นในโลกเมื่อไหร่ เริ่มแรกเดิมที ศาสนิกชนของศาสนาพราหมณ์ อาศัยอยู่ตามแว่นแคว้นต่างๆในชมพูทวีปปัจจุบันแว่นแคว้นเหล่านั้นคือภาคพื้นทวีปเอเชียบริเวณอินเดียปากีสถานเนปาล คัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์บอกเราว่าในห้วงมหาจักรวาลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่เรียกกันว่าองค์พรหมบดี และนอกจากองค์พรหมบดีแล้วในจักรวาลมีแต่ความว่างเปล่าอันมืดมิดไร้แสงสว่างใดๆ คัมภีร์ปัทมปุราณะได้กล่าวไว้ว่าองค์พรหมทรงสร้างโลกขึ้นด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ พระนามของท่านคืออาตมะภู แปลว่าผู้เกิดเอง เริ่มแรกของการสร้างโลกทรงสร้างน้ำขึ้นก่อน แล้วหว่านเชื้อพันธุ์ของพระองค์ลงในน้ำ เกิดอัศจรรย์มีไข่ทองคำอุบัติขึ้นทันที พระองค์ปาฏิหาริย์เข้าไปอยู่ในฟองไข่ทองคำนานหนึ่งปี แล้วเสด็จออกจากไข่ทองคำปรากฏเป็น องค์พรหมาปิตามหาผู้สร้างโลก ด้วยพรหมฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ ทรงแบ่งภาคเป็นสามกายที่เรียกว่าตรีมูรติ กายหนึ่งคือองค์พรหม ทำหน้าที่เป็นผู้สร้าง กายหนึ่งคือองค์วิษณุ ทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร และกายที่สามคือองค์ศิวะทำหน้าที่เป็นผู้ทำลายทั้งสามกายตรีมูรติ มีมหิทธิฤทธิ์สูงสุดในจักรวาล และทรงความเป็นอภิมหาอมตะไม่มีวันตาย โลกที่องค์พรหมสร้างจนแล้วเสร็จแบ่งเป็นสี่ยุคคือ หนึ่ง กฤตยุค นับจากเริ่มจนสิ้นยุคนาน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน ปี สอง ไตรดายุค นับจากเริ่มจนสิ้นยุคนาน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน ปี สาม ทวาบรยุค นับจากเริ่มจนสิ้นยุคนาน แปดแสนหกหมื่นสี่พัน ปี สี่ กลียุค นับจากเริ่มจนสิ้นยุค สี่หมื่นสี่แสนสามหมื่นสองพัน ปี สี่ยุครวมกันเป็นหนึ่งมหายุค หนึ่งมหายุคนาน สี่ล้านสามแสนสองหมื่นปี หนึ่งพันมหายุคเท่ากับหนึ่งวันขององค์พรหม กลางคืนกับกลางวันยาวเท่ากัน หนึ่งวันขององค์พรหมเรียกว่าหนึ่งกันหรือหนึ่งกับ ทุกๆหนึ่งกับ มีองค์มนูอุบัติขึ้นสิบสี่องค์ องค์มนูทำหน้าที่สร้างมนุษย์ คำว่ามนุษย์จึงหมายถึงผู้เกิดจากมนูนั่นเอง เมื่อโลกมีขึ้นแล้วด้วยการสร้างขององค์พรหม และมีมนุษย์ด้วยฝีมือขององค์มนู นานเข้า มนุษย์ชอบทำชั่วมากกว่าทำความดี เป็นเหตุให้เกิดกลียุคขึ้นในโลกเกิดความเดือดร้อนเพราะความชั่วไปทุกหย่อมย่าฉะนั้น ผู้ที่ทำหน้าที่บริหารคือองค์วิษณุ ต้องทำหน้าที่พิทักษ์คุณธรรม จะลงความดีให้คงอยู่ต่อไป จึงอวตารหรือแบ่งภาคแยกร่างลงมาอุบัติอยู่ในโลกมนุษย์เพื่อผดุงธรรมค้ำจุนโลก อวตารปางแรกเกิดขึ้นในสมัยกฤตยุค ยุคที่หนึ่งเรียกว่ามัตสยาอวตาร รูปลักษณะเป็นปลาสีทองเหลืองอร่ามดั่งทองคำธรรมชาติและมีเขาที่ศีรษะ ช่วยมนุษย์ทั้งปวงให้มีชีวิตรอดจากมหันตภัยน้ำท่วมโลก ต่อจากนั้น ยังช่วยอีกหลายครั้งโดยการอวตารสิบปาง ครั้นโลกดำเนินมาถึงกลียุคคือสมัยปัจจุบันที่ว่ากินเวลายาวนาน สี่แสนสามหมื่นสองพัน ปี มนุษย์ในโลกก่อกรรมทำเข็ญชั่วช้าแสนสาโหด ไม่เหมาะที่จะให้มีชีวิตอีกต่อไป ผู้ทำหน้าที่ฝ่ายปราบคือองค์ศิวะผู้เรืองฤทธามหาศาลทราบว่าบัดนี้ถึงเวลาสิ้นกับสิ้นกันที่เรียกว่าโลกจะบรรลัยกันแล้วองค์ศิวะผู้เรืองฤทธิ์จะเปิดในตาที่สามซึ่งอยู่กลางหน้าผากของท่าน จะมีไฟประไลกันแผดจ้าร้อนแรงยิ่งกว่าอุณหภูมิบนดวงอาทิตย์เผาผลาญโลกจนมอดไหม้ไม่เหลือเศษซาก จักรวาลจะมืดทะมึนหลังจากนั้น กลายเป็นเวลากลางคืนขององค์พรหมท่านจะหลับสนิทตลอดราตรีกาลอันยาวนานถึงหนึ่งกับ ครั้นตื่นขึ้นในวันต่อมาจะเริ่มสร้างโลกใหม่อีก เวียนสร้างเวียนทำลายเช่นนี้จนถึงเวลาที่ต้องทำลายโลกให้สูญสิ้น หรือที่เรียกว่าถึงวันสิ้นยุคนั่นเอง เนื้อความในพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์สาธยายละเอียดละออทุกขั้นตอน มีกำหนดเวลาต่างๆกำกับไว้ทุกระยะ รวมทั้งช่วงเวลาสิ้นโลกก็ระบุไว้ชัดเจนทว่าสิ่งที่งดเว้นไม่เปิดเผยแม้แต่นิดเดียวคือ วันเดือนปีใดกันแน่คือวันสิ้นโลก ที่ไม่ระบุเนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดคือตรีมูรติทรงทราบดีว่าการประกาศให้พวกมนุษย์ล่วงรู้วันเดือนปีใดเป็นวันสิ้นโลก ศาสนิกชนผู้เป็นสาวกในศาสนารวมทั้งประชาคมโลกทั้งผองจะตกใจปิ่มว่าวิญญาณหลุดจากร่างเกิดอาการสติแตกได้แต่รอคอยความตายอย่างเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรีมูรติทรงไว้ซึ่งความเมตตา จึงไม่มีการเปิดเผยเรื่องวันสิ้นโลกอย่างชัดเจน ศาสนาคริสต์ก็ไม่ระบุเช่นกันฉะนั้นผู้ใดกล่าวอ้างว่ารู้ชัดถึงวันสิ้นโลกแปลว่ากล่าวเท็จนั่นเอง ศาสนาอิสลามกล่าวเนื้อความเรื่องการสร้างโลกและวันสิ้นโลกไว้ในคัมภีร์กุรอานอันศักดิ์สิทธิ์โดยบอกแก่อิสลามิกชนว่า เมื่อครั้งปฐมแรกเริ่มที่ห้วงมหาจักรวาลยังมีแต่ความเวิ้งว้างมืดมิดน่าวังเวงใจ พระเจ้าพระนามว่าพระอัลเลาะห์มีความประสงค์จะสร้างสรรพสิ่งขึ้นจึงสร้างท้องฟ้า และบันดาลให้มีเวลากลางวันกับเวลากลางคืนอย่างละเท่าเท่ากันสร้างผืนแผ่นดินอันไพศาลสร้างสรรพสิ่งนานาอันมีอยู่ในระหว่างสวรรค์เบื้องบนและพื้นพิภพเบื้องล่างมีต้นไม้ขุนเขา ห้วงน้ำลำธารทุ่งหญ้าและสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายประดามี จากนั้นจึงทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งบนพื้นพิภพ รวมเวลาการสร้างด้วยวิธีบันดาลหกวัน พระเจ้าคือพระอัลเลาะห์มีพระชนชีพอมตะนิรันดร์กาล มีมหิทธิฤทธิ์สูงสุดยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกและห้วงจักรวาลอันไพศาล ความเป็นไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลก ขึ้นอยู่กับพระอัลเลาะห์เสมอ และจะไม่มีเหตุการณ์อันใดอุบัติขึ้นได้เลย ถ้านั่นไม่ใช่ความประสงค์ของพระองค์ ศาสนาอิสลามมีคำพยากรณ์ว่า วันหายนะของโลกเมื่อเกิดขึ้น จะมีปรากฏการณ์น่ากลัวคือธรณีสูบสามแห่ง ได้แก่ทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกและคาบสมุทรอาหรับ ลางบอกเหตุหายนะครั้งยิ่งใหญ่ให้สังเกตบรรยากาศโลก ช่วงนั้นหมอกควันจะปรากฏขึ้นเองอย่างลึกลับปกคลุมไปทั่วพื้นพิภพจะเกิดสิ่งน่าอัศจรรย์ดวงอาทิตย์เปลี่ยนเส้นทางโคจรโดยขึ้นทางทิศตะวันตกแต่จะตกทางทิศตรงข้ามกัน วันพระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันตกมนุษย์จะสื่อสารพูดคุยกับสัตว์เลื้อยคลานรู้เรื่อง สัตว์ก็พูดและฟังภาษามนุษย์ได้เช่นกันเนื้อความในพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์อธิบายว่าสัตว์เลื้อยคลานที่เรียกว่าดาบบาฮูจะทำหน้าที่เป็นทูตส่งข่าว ก่อนที่เหตุการณ์ร้ายแรงจะอุบัติขึ้น มันจะมาปรากฏตัวเพื่อแจ้งสัญญาณภัยให้มนุษย์รู้ตัวล่วงหน้าและก่อนจะถึงวันสิ้นโลกมันก็จะมาเตือนภัยแต่ไม่ระบุว่ามันจะมาวันเดือนปีไหน ระบุแต่ว่าหลังจากนั้น จะมีเปลวเพลิงพวยพุ่งออกมาจากเยเมนประเทศแถบตะวันออกกลาง ทั้งนี้เพราะพระประสงค์ของพระอัลเลาะห์ต้องการให้สิ่งที่ทรงสร้างขึ้นดำรงอยู่เพียงชั่วคราวสักวันหนึ่งที่เป็นเวลาเหมาะสมพระองค์จะทำลาย ส่วนจะเป็นวันเวลาอะไรมีพระองค์เท่านั้นที่ทรงทราบ ดังนั้นศาสนิกชนของพระองค์ไม่ต้องกังวล หรือแตกตื่นกับข่าวลือเรื่องวันสิ้นโลก ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อใครทั้งสิ้นเนื่องจากวันสิ้นโลกมีความหมายเดียวกับวันตายของคนทั้งโลกโดยปกติของธรรมชาติย่อมมีทั้งช่วงที่ธรรมชาติสงบราบเรียบและช่วงที่ธรรมชาติวิปริตปรวนแปร สลับกันไปมาเป็นวัฏจักร ทุกสรรพสิ่งมีจุดเริ่มต้นและจุดจบแม้แต่โลกใบนี้ ถ้ามนุษย์ไม่ตระหนักถึงกฎแห่งความจริงดังกล่าวจะกลายเป็นคนเจ้าทุกข์จนหน้าที่การงานพังพินาศไปเสียก่อนที่วันสิ้นโลกจะมาเยือน